ต้นไม้มงคลดอกสวยลำต้นงามพันหายาก รับรองได้เลยว่าคุณสมบัติเหล่านี้สามารถปลุกกระแสความนิยมของคนรักต้นไม้เป็นอย่างดี ชวนให้หลายคนหลงใหลอยากจับจองความงดงามของพืชพันธุ์นานาชนิดนี้ ยิ่งถ้าได้รับการยอมรับถึงความเป็นที่สุดด้วยแล้ว จึงมักมาพร้อมกับราคาที่แพงลิบลิ่ว พันไม้ราคาแพงและเป็นที่นิยมปลูกหลายชนิดในไทย บางครั้งนำมาจากแหล่งหายากเช่นกัน หรือไม่ก็ขยายพันธุ์ยากแต่มีต้นและดอกที่สวยงามยิ่งสร้างความท้าทายแก่นักเลงต้นไม้ นอกจากจะอาศัยกระแสความนิยมเป็นที่ตั้งแล้ว เรื่องของราคาก็ไม่เบาเช่นกัน เราจึงได้จัดสิบอันดับความนิยมไว้ดังนี้ หนึ่ง ว่านเพชรหึงเป็นกล้วยไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สามารถสูงได้ถึง สาม เมตร มีดอกสีเหลืองหรือสีเขียวอ่อนและมีจุดสีน้ำตาล ราคาขึ้นอยู่กับขนาดของต้น ถ้าเป็นต้นไม้ที่มีความสูงเป็นเมตรจะมีราคาแพงเป็นพิเศษ เมื่อเทียบอายุประมาณ สิบ ปีมีขนาดสูง หนึ่ง เมตรอาจมีราคาถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นกอขนาดเล็กประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย บาท นอกจากราคาจะแพงไม่พอว่านเพชรหึงยังขยายพันธุ์ยากมาก ซึ่งต้องใช้เวลาเจริญเติบโตและให้ดอกปีละครั้งเท่านั้น สามารถอยู่ได้นานถึง สาม เดือนกว่าดอกจะร่วงโรยด้วยความที่ดอกมีขนาดใหญ่และสวยงามมากจึงเป็นที่นิยมของผู้ชื่นชอบกล้วยไม้ ว่านเพชรหึงพบมากในพื้นที่ภาคใต้ เช่นจังหวัดชุมพร ระนองและในบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งล้วนมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปตามพื้นที่ที่ปลูก สอง รองเท้านารีเหลืองกาญจน์เป็นพืชกล้วยไม้ที่หายากในธรรมชาติ มีดอกสีเหลืองสวยงามซึ่งอยู่ในบัญชีพืชการค้าของกรมวิชาการเกษตร ถ้าใครลักลอบเอาออกมาก็จะมีความผิดทางกฎหมาย ยกเว้นกล้วยไม้บางชนิดที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงในสถานที่เพาะเลี้ยง และขึ้นบัญชีสถานเพาะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นการรับรองว่าไม่ได้เอาออกมาจากป่าโดยตรง พบมากในจังหวัดกาญจนบุรี และมีคนเคยบอกว่าสามารถพบได้ในภาคเหนืออีกด้วย แต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะมีคนลักลอบเอาออกมาขายราคาเริ่มต้นตั้งแต่ แปดร้อย บาทเป็นต้นไป สาม เอื้องเขาพระวิหารเป็นกล้วยไม้ให้ดอกสวยต้องการแสงแดดน้อยชอบขึ้นอยู่ตามหินหน้าผาซอกหินหรือท่อนซุงจะเติบโตอยู่ส่วนล่างๆของต้นไม้ที่เกาะอยู่ ได้รับอาหารจากซากอินทรียวัตถุ เช่นใบไม้ที่ร่วงและที่ทับถมผุพังรวมทั้งซากแมลงที่หล่นและน้ำฝนที่ชะล้างมาบริเวณโคนต้นกล้วยไม้ รากกล้วยไม้อากาศชอบการถ่ายเทอากาศและการระบายน้ำที่ดี ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจัดสภาพแวดล้อมในการปลูกให้ใกล้เคียงกับสิ่งแวดล้อมจากต้นกำเนิดของกล้วยไม้ชนิดนี้ซึ่งมีอยู่ที่เขาพระวิหาร จังหวัดศรีสะเกษราคาขายอยู่ระหว่าง ห้าร้อยถึงเก้าร้อย บาท สี่ ปรงทะเลเป็นไม้กอพุ่มมีใบเรียงยาวถี่ๆสีเขียวเข้มใบอ่อนสีแดงสวยงามปลูกเป็นไม้ประดับขนาดใหญ่สามารถสูงได้ถึงสองเมตรต้นคล้ายพวกปาล์มถิ่นกำเนิดริมทะเลแปซิฟิกเจริญเติบโตช้าชอบแดด ต้องการน้ำปานกลางชอบขึ้นที่ดินที่เป็นทรายหรือตามซอกหินพบมากในบริเวณเกาะหรือทางภาคใต้ที่ไม่ใช่พื้นที่ของเกาะก็จะกระจายพันธุ์อยู่แถวนั้นเช่นกันคนมักจะเอามาปลูกเพราะกอสวยแต่โตช้า ขนาดหัวเล็กมีราคาอยู่ระหว่าง สามร้อยถึงเก้าร้อย บาทถ้าขนาดสูงหนึ่งเมตรจะมีราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ห้า เฟิร์นต้นเป็นพืชที่มีขนาดใหญ่อีกชนิดหนึ่ง อาจสูงเท่าตึก สองถึงสาม ชั้น จึงเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่โรงเรือนส่วนตัวหรือมีบริเวณบ้านที่สามารถปลูกได้ พบหลากหลายสายพันธุ์ในประเทศไทย ซึ่งลำต้นขนาดใหญ่มีราคาแพงกว่า แปดพัน บาทขึ้นไป หก ปาล์มบังสูรเป็นพืชปาล์มที่มีคนชอบและนิยมปลูกกันมาก เพราะตัวใบมีลักษณะสวยงามแตกต่างจากปาล์มชนิดอื่น มีรอยจิกของใบที่มีขนาดใหญ่สีเขียวสดจึงนิยมนำมาเป็นไม้ประดับ โดยปลูกไว้ในกระถางขนาดใหญ่หรือปลูกประดับลงสวนตามที่ร่มรำไร พบทางภาคใต้ของไทยเช่นจังหวัดนราธิวาส ยะลาเป็นปาล์มที่คนไทยเพิ่งจะรู้จักกันเมื่อไม่นานมานี้ จึงเป็นปาล์มประดับชนิดหนึ่งที่มีราคาสูงมากตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท เจ็ด เฟิร์นเขากวางตั้งเป็นเฟิร์นที่สวยงามแปลกตามีลักษณะคล้ายเขากวางอีกทั้งเป็นเฟิร์นหายากในป่าธรรมชาติ ในไทยพบทางภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นราธิวาสและยะลาเลี้ยงไม่ง่ายเท่าไหร่นักไม่ชอบน้ำชุ่มแฉะราคาเริ่มต้นประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาท แปด จันผาเป็นไม้ประดับที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย โดยเฉพาะตามป่าเขาหรือภูเขาหินปูน สูงประมาณ ห้าถึงเจ็ด ฟุตลำต้นมีความแข็งแกร่งมากการแตกใบจะแตกออกบริเวณยอดใบสีเขียวเข้มเป็นรูปหอกใบเรียวและยาว นิยมปลูกประดับไว้ตามสนามหญ้าหรือใช้ตกแต่งร่วมกับสวนหิน ราคาต้นเล็ก สามร้อย บาท ถ้าสูง ห้าถึงหก เมตร มีราคาถึง ห้าหมื่น บาท เก้า พลับพลึงธารเป็นพืชถิ่นเดียวในประเทศไทยที่เอามาปลูกเป็นพันธุ์ไม้น้ำ มีทั้งพันธุ์ทั่วไปและพันธุ์ป่า มีดอกสีขาวกลิ่นหอมซึ่งถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ สามารถพบเฉพาะที่จังหวัดพังงาตอนบน และระนองตอนล่างของประเทศไทยเท่านั้น ราคาขายหัวเล็กไม่แพงมากนักประมาณ ห้าร้อย บาทขึ้นไป สิบ หม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นพืชกินแมลงประเภทหนึ่งที่ได้รับความสนใจในการเพาะเลี้ยงอันดับต้นๆเนื่องจากเราสามารถพบเห็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงได้ไม่ยากนักซึ่งมีอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าชนิดทั่วโลก ปัจจุบันได้มีการผสมเกสรหม้อข้าวหม้อแกงลิงซึ่งทำให้เกิดหม้อข้าวหม้อแกงลิงลูกผสมใหม่ๆที่หลากหลายมีสีสันสวยงามและลักษณะแปลกๆอยู่เสมอในประเทศไทยพบมากที่จังหวัดอุบลราชธานี นราธิวาส สุราษฎร์ธานีและอื่นๆราคาก็ไม่แพงมากเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทเท่านั้น ทั้งหมดถือเป็นพันไม้ราคาแพงที่คนนิยมปลูกอันดับต้นๆของเมืองไทยซึ่งราคาขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้นั้นด้วยซึ่งจะเห็นว่าต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ก็ยิ่งมีราคาแพงถึงหลักแสนเลยทีเดียว